สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ 18 สิงหาคมถึง 17 กันยายนค่ะ ช่วงเวลานี้ยังคงมีดาวเดินผิดปกติอยู่ถึง 4 ดวง ตามภาพที่คุณเห็น จะมีทั้งค่อยๆเดินช้าแล้วก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ว่าในขณะเดียวกันดาวยังอยู่ในตำแหน่งที่ได้มาตรฐานดีค่ะ ทั้งดาวพุธ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวศุกร์ ฉะนั้นดาวหนึ่งดวงนะคะ สามารถให้ความหมายได้ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ ดาวก็เปรียบเสมือนตัวแทนของคนเรานี่แหละค่ะ มีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้ ด้านมืดหรือว่าด้านสว่างของคุณส่งผลชัดเจนกว่ากัน และช่วงท้ายคลิปนะคะ จะมีเกร็ดความรู้ EP 1 ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของทักษะมาฝากกัน บางคนเคยได้ยินคำว่าทักษาจรนะคะ หรือว่าดาวเป็นสีเป็นกาลกินี แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าความหมาย เดี๋ยวเรามารู้จากเบื้องต้นกันค่ะ ว่าเขามีความสำคัญอย่างไรกับการพยากรณ์ อันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณสังเกตภาพรวมของดาวแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ พอคุณเห็นแล้วคุณจะได้ทราบว่าเดือนนี้ฉันจะหนักหรือว่าเบา หรือว่าทิศทางในการพยากรณ์จะออกไปในรูปแบบไหน ดูจากชื่อภพเรือนค่ะ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหา ความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ เริ่มกันจากดาวที่มีการขยับย้ายราศีวันที่ 18 สิงหาคมนี้กันก่อนเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ จะย้ายเข้าภพมรณะนะคะ กลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตร ภพเรือนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการจบ การจาก การเลิกลาหย่าร้าง การพลัดพรากสูญเสีย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเจ็บไข้ไม่สบาย ทรัพย์สินมรดก ความขัดแย้ง สถานะการเงินของคู่ครอง การเดินทางไกลต่างชาติต่างภาษา การจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่งก็ได้ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ส่งกำลังถึงกัน ฉะนั้นอุณหภูมิความเป็นไปของบ้านเมืองของโลกใบนี้ก็ย่อมมีความร้อนแรงมากขึ้นเช่นกันค่ะ หลังวันที่ 18 สิงหาคม ไปอีก1เดือนเต็มๆโดยประมาณนะคะ มันดูสว่างไปหมดเลย และความสว่างนี่แหละค่ะ อะไรที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือว่าด้านสว่าง แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงวันที่ 18 นะคะ ประคับประคองความรู้สึกของตัวเองกันให้ดีๆค่ะ มันจะมีหลากหลายอารมณ์มาก บางคนนะคะก็กำลังบ่มเพาะความรู้สึกอึดอัดกับสิ่งต่างๆกับผู้คนรอบตัว บางก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะการเจ็บไข้ไม่สบายของผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือไปมีส่วนร่วมในการแบกรับภาระอะไรบางอย่างให้กับคนใกล้ตัวคุณ พวกคุณอยู่ในจุดที่กำลังรับมือกับความรู้สึกของตัวเองกันอยู่หลายๆคนนะคะแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ พอหลังวันที่ 18 สิงหาคมไปแล้วนะคะเกณฑ์ของการที่จะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างก็จะมีเข้ามา หลายๆอย่างมันอาจจะมีความค้างค้างก็จะได้ข้อสรุปค่ะ ไม่ว่าจะสรุปไปในด้านที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม บางครั้งการจบการจากก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของความเสียหายเสมอไป สำหรับบางคนนะคะก็เหมือนเป็นการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยซ้ำเพราะว่าความเป็นเกษตรของดาวในภพมรณะค่ะการที่จะได้อะไรจากภพเรือนนี้นะคะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน เช่นว่าได้ทรัพย์สินมรดกแต่ก็ต้องแลกมากับการผิดใจกับพี่ๆน้องๆบางคน ชนะคดีความแต่ก็อาจจะต้องแลกมากับการเสียความรู้สึก หรือว่าได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งก็ต้องแลกกับการสูญเสียความรักที่ไม่คู่ควรไป บางคนตัดสินใจออกจากงานที่กดดันเพื่อแลกกับความสบายใจ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองล้วนๆเลยค่ะ ว่าใครจะให้น้ำหนักไปในด้านที่คุณได้หรือว่าเสียมากกว่ากัน เพราะว่าความหมายของภพเรือนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะการได้มาแต่ก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ถ้าเจ็บป่วยไม่สบายก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่งค่ะ มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้หรือว่าถ้ามีแผนที่จะเดินทางไกลก็มีโอกาสที่จะได้เดินทาง บางคนนะคะกลับไปรื้อฟื้นวิชาความสามารถเก่าๆอาชีพเก่าค่ะอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไปก็อาจจะเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดทำได้ใหม่ก็ได้ เป็นการได้มาจากสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วในอดีตก็ได้เช่นกัน ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคู่ที่ศีลไม่เสมอกันก็จะมีเหตุให้ต้องเลิกลาหย่าร้างจบกันไป สำหรับคนโสดนะคะเกณฑ์ของการที่จะได้ศึกษาดูใจกับชาวต่างชาติเป็นรักทางไกลก็ยังคงมีอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะหรือไม่เขาก็เป็นคนที่เพิ่งผ่านการเลิกราหย่าร้างมา สำหรับคู่รักที่เป็นครอบครัวนะคะภพเรือนนี้จะมีบททดสอบความเป็นคู่รักของพวกคุณก็จะเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะถ้าผ่านไปได้ก็คือคู่กันอีกทั้งคู่ครองของคุณก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานด้วยส่วนหนึ่ง และเกณฑ์ของการที่จะมีลาภผลบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นความตายยิ่งถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับการขายประกันชีวิตนะคะช่วงนี้รายได้ของคุณก็จะดีมีลูกค้าเยอะ หรือว่าได้เงินประกันครบกำหนดคืนการได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานก็ได้หรือว่าเป็นส่วนแบ่งทรัพย์สินมรดกของครอบครัว ถ้ามีเรื่องของการหย่าร้างก็จะได้ค่าเลี้ยงดูค่ะ1 ปีมีครั้งเดียวนะคะความเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะฉะนั้นเรื่องที่ว่ามานี้ค่ะมันจะมีความเด่นชัดมากเป็นพิเศษแล้วก็ยังคงถูกรบกวนจากดาวบาปเคราะห์อย่างราหู ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน แล้วก็เนื่องจากภพเรือนนี้นะคะ มันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่หลากหลาย แต่ละคนก็ย่อมไม่เหมือนกันค่ะ คุณลองเอาสิ่งที่เราตีความนะคะ ไปเปรียบเทียบกับเรื่องของคุณดู ว่ามีประเด็นไหนที่มันสอดคล้องหรือว่ามีความใกล้เคียงกับเรื่องของคุณได้บ้าง แต่ว่าดูภาพรวมแล้วนะคะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่ะ และก็ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับคุณแต่ละคน เวลาที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวอาทิตย์นะคะ ที่จริงแล้วมันค่อนข้างที่จะเห็นภาพ รู้สึกรับรู้ได้ แค่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่สำหรับภพเรือนนี้นะคะ จะมีความแตกต่างจากภพเรือนอื่นค่ะ คือต้องได้มาจากการแลกเปลี่ยนหรือว่าการสูญเสีย อันนี้คือจุดเด่นของเขา และถ้าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ ก็เพราะว่ายังคงถูกรบกวนจากดาวร้าย ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ แต่ว่าความเป็นเกษตรนะคะ ไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้ ยกเว้นเสียแต่ว่าช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ทักษะจรดาวอาทิตย์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไป หรือไม่สิ่งที่ควรจะได้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไปต่อกันที่ดาวพุธนะคะ มาดูกันว่ากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์แล้วจะเป็นยังไง เป็นดาวเจ้าเรือนอลิแล้วก็สุภะกำลังเดินผิดปกติค่ะ จะมีจังหวะที่เดินช้าแล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ว่าได้มาตรฐานดาวดีถึง3อย่าง เป็นราชาโชค มหาจักร แล้วก็อุจจาวิราช มีดาวเสาร์นะคะที่เป็นคู่สมพลอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามส่งกำลังถึงกัน ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำค่ะ อยู่ในภพธาตุไฟ น้ำมาเจอไฟไม่ส่งเสริมในเรื่องของธาตุนะคะ และยิ่งกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ค่ะเจ้าของบ้าน ที่ตอนนี้เขามีกำลังธาตุไฟสูงมากเป็นเกษตร น้ำอยู่ในไฟนี่อยู่ยากค่ะ ถ้าเปรียบเหมือนกับคนเรานะคะ ก็คือต้องอยู่ในที่ที่ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะหลังวันที่ 18 สิงหาคมไปแล้ว ที่ต้องอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ในด้านที่ดีนะคะ เขาค่อนข้างที่จะให้ผลไปในทิศทางเดียวกับดาวอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าที่จะเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้คุณต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ยิ่งถ้าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มีเรื่องที่ต้องหักโหม พักผ่อนไม่เพียงพอ ช่วงนี้คุณจะป่วยได้ค่ะ แล้วเรื่องบางเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องเข้าไปช่วยเป็นธุระจัดการ ก็อาจจะนำพาความยุ่งยากบางอย่างกลับมาสู่คุณแทน มีดาวพระเกตนะคะ ขยับเข้ามากระตุ้นอยู่ในบ้านของดาวพุธภพอริ วันที่ 9 กันยายน ถ้าคุณมีเรื่องของการต่อสู้ฟ้องร้องคดีความเพื่อที่จะได้มา มันอาจจะไม่ได้ง่ายค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะชนะ จะได้รับความยุติธรรม ความเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ แล้วยังถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกต คุณต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการใช้ความคิดการวางแผนมากพอสมควร ดูแล้วไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่าย แต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้ในด้านที่ควรจะเป็น ลัคนามังกร ตอนนี้พวกคุณตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ให้กำลังใจตัวเองกันเยอะๆค่ะ ถ้ารู้สึกอยากจะบ่น อยากจะปรับทุกข์ อยากจะระบาย เชิญที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เราเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าการที่จะผ่านภพมรณะไปได้ คุณต้องมีกำลังใจที่ดี พวกคุณอยู่ในจุดที่ต้องรับมือกับความรู้สึกของตัวเองกันล้วนๆเลยค่ะ การถูกกดดันกลั่นแกล้งจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า การถูกวิพากษ์วิจารณ์ การถูกเข้าใจผิด หรือว่าการถูกพูดถึงลับหลังในทางที่ไม่ดี มันจะมาครบหมดในภพมรณะนี้ และไม่ใช่ว่าอานิสงส์ที่ดีจากดาวจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณนะคะ ช่วยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือภพเรือนย่อมสำคัญกว่าดาว ภพเรือนที่เสียคุณย่อมหลีกเลี่ยงในทางลบได้ยาก และในส่วนของดาวพุธนะคะที่เป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์ ดาวประจำตัวของคุณ ซึ่งตอนนี้กำลังเดินผิดปกติค่ะ อยู่ในช่วงของการหยุดพักนิ่งอยู่กับที่ คุณจะหวนคิดถึงเรื่องเก่าๆ คนในอดีต สถานที่ที่เคยไป หรือว่าถ้าจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ในช่วงเวลานี้ ก็จะเป็นมิตรเป็นสหายคนรู้จักเก่าๆค่ะ ประเภทที่นานๆคุยกันที จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่คุณจะสามารถพึ่งพาปรึกษาได้ ไปต่อกันที่ดาวศุกร์ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็กัมมะ ช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ดาวขยับอยู่2ภพเรือน ช่วงแรกยังคงอยู่ที่เดิมค่ะ ภพมรณะ หลังวันที่ 27 สิงหาคมไปแล้วนะคะ จะขยับเดินถอยหลังกลับเข้าภพปัตตนิ ฉะนั้นช่วงแรกนี้นะคะ จะมีหลายอย่างที่มีความต่อเนื่องกับสิ่งที่คุณกำลังรับมืออยู่ตอนนี้ มันจะยังคงมีอิทธิพลกับคุณอยู่ค่ะ โดยเฉพาะอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ เหมือนว่าโดนลุมเลยนะคะ อะไรก็มากองอยู่ที่ภพมรณะ เข้าใจความรู้สึกพวกคุณตอนนี้เลยค่ะ เป็นราศีแม่ธาตุดินนะคะ ข้างนอกนี่ดูน่าจะเข้มแข็งค่ะ แต่ข้างในนี่คงจะเพลียกันน่าดู สำหรับพนักงานประจำนะคะ บริษัทของคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบระบบการทำงาน อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าจบจากงานหนึ่งแล้วก็กำลังจะไปเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ก็ได้ แต่ก็อาจจะมีความกดดันในเรื่องของการทำงานบางอย่าง ประเภทที่มีแต่งานทำเพิ่มรายได้ไม่เพิ่มตาม แต่ก็หลังวันที่ 27 สิงหาคมไปแล้วนะคะ ดาวจะขยับถอยหลังเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำค่ะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุน้ำ ถือว่าอยู่ถูกธาตุนะคะ เข้ามาอยู่ในจุดที่คุณจะได้พักหายใจหายคอจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ ประมาณ1เดือน อย่าเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ในช่วงเวลานี้นะคะ ยังไม่ปลอดภัย พยายามประคับประคองสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไปก่อนค่ะ หรือว่าถ้าเป็นการริเริ่มที่ไม่มีต้นทุนไม่มีความเสี่ยง อันนี้คุณสามารถทำได้ เพราะว่ายังคงมีจุดหักเหในเรื่องของการงานอยู่นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เหมาะที่จะสะสางเคลียร์งาน เพื่อรอตั้งรับการเดินมาเจอกันอีกครั้งของดาวคู่ศัตรูค่ะ ปิดท้ายกันที่ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและก็ลาภะ วันที่ 18 สิงหาคมนี้นะคะ ขยับออกจากภพมรณะเข้าภพสุภะ ตีความตามชื่อภพเรือนนะคะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นมงคลต่างๆ โชคลาภความสำเร็จ การมีที่พึ่งที่อุปถัมภ์ศาสนาความเชื่อความศรัทธา การได้ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นหรือว่าการพัฒนาความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง การเดินทางไกล ความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา กฎหมายความยุติธรรม การมีชื่อเสียง ดูเหมือนว่าการมาของดาวอังคารนี่จะเป็นที่พึ่งของพวกคุณเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวันที่ 18 ก็ยังคงต้องรับมือกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูอยู่เช่นกันค่ะ แต่ว่าเราจะไม่เท้าความแล้วนะคะว่าคุณกำลังรับมืออยู่กับอะไร ไปดูทิศทางหลังวันที่ 18 กันเลยค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมกำลังเข้าไปอยู่ในภพธาตุดินนะคะ ไม่ค่อยส่งเสริมในเรื่องของธาตุเหมือนกัน แต่ว่าความเป็นลมค่ะ ยังไงก็ย่อมมีการเคลื่อนไหว แต่ว่ามันอาจจะไปได้ไม่เต็มที่ ไม่ได้ปลอดโปร่งนัก ถ้าเปรียบเหมือนกับการเดินของคนเรานะคะ ก็เดินได้ปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าเดินแบบไม่เร็ว มีช่วงหยุดช่วงผ่อน คุณอาจจะเลือกที่จะยืดหยุ่นหรือว่าปล่อยวางอะไรได้บ้างในบางเรื่อง อย่างในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะใช้ความพยายามในหลาย ๆ อย่างค่ะ มันอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง มาถึงตอนนี้คุณจะเริ่มเข้าใจอะไรได้มากขึ้น แล้วก็ลองปล่อยให้มันเป็นไปในแบบที่ควรจะเป็น แต่ที่แน่ ๆ นะคะ มีข้อดีอย่างหนึ่ง ก็คือดาวหลุดออกมาจากตำแหน่งของดาวเสาร์คู่ศัตรู ให้คุณได้พักหายใจหายคอค่ะ ได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ ไม่เกิน 2 เดือนนะคะ บอกให้คุณทราบล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะ เผื่อว่าจะใช้ในการวางแผนหรือว่าตัดสินใจทำอะไร คุณอาจจะมีแผนไปวัดไปทำบุญนะคะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าได้ไปเข้าพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่าง จะเป็นงานบวชงานบุญทำบุญบ้านบุญทำบุญล้านก็ได้ค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆบางอย่าง เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่าออนไลน์ได้ก็จะยิ่งดี หรือว่าถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงาน บางคนไปได้ไกลถึงต่างประเทศนะคะ การไปมาหาสู่กันกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ค่ะ จะมีที่พึ่งพากันช่วยเหลือกันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆบางคนสำหรับคนในครอบครัวนะคะ จะมีทั้งฝ่ายที่ขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ฝ่ายที่คุณสามารถพึ่งพากันได้ ช่วงนี้บ้านก็ยังส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภความเป็นมงคลค่ะ ถ้าคุณมีแผนที่จะใช้บ้านเป็นสำนักงานร้านขายของ บ้านจะช่วยหาทรัพย์หารายได้ เกณฑ์ของการที่คุณจะมีลาภผลจากแดนไกลด้วยนะคะ ถ้าธุรกิจการงานของคุณมีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานักท่องเที่ยว ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ หรือว่าการทำเกี่ยวกับการค้าการขาย ให้ไปอยู่ในแหล่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าออนไลน์ไว้นะคะ ในตำแหน่งนี้ดาวอังคารยังได้มาตรฐานเป็นมหาจักร ซึ่งคุณก็ย่อมต้องขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะค่ะ แน่นอนว่าลาภผลของคุณย่อมต้องแลกมาด้วยภาระหน้าที่ที่หนักมากขึ้น ความเป็นมหาจักรนี่ไม่ใช่ว่าจะได้มาแบบง่ายๆจับใส่มือนะคะ ทุกอย่างต้องแลกมาด้วยความมานะพยายาม สังคม connection หรือว่าคนใกล้ตัวคุณค่ะ จะนำพาเรื่องของการเรียนรู้หรือว่าปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเข้ามา ได้ทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคย ดาวอังคารนะคะอยู่ในบ้านของดาวพุธ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาการสื่อสารการทำสิ่งต่างๆ งานนี้ย่อมต้องใช้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงสติปัญญาค่ะ บางคนคุณอาจจะมีความสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาที่สองหรือว่าอาชีพเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งเพิ่มเติม และก่อนที่จะไปฟังเกร็ดความรู้เรื่องของทักษะกันต่อนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ พวกคุณเป็นราศีแม่ธาตุดินค่ะ ย่อมที่จะต้องมีความอดทนแข็งแกร่งกันโดยพื้นฐานอยู่แล้ว และหลาย ๆ อย่างคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านมันไป แค่ว่าอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่าง ๆ ให้ดีในช่วงเวลานี้ค่ะ แล้วก็ในการตัดสินใจของพวกคุณบางคนนะคะ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงบางอย่างหลังจากนี้ ที่จะนำพาคุณไปพบเจอสิ่งที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของอาชีพการงาน หาสิ่งที่คู่ควรค่ะ อยากได้คุณภาพแบบไหนทำตัวให้คู่ควรแล้วก็ไปถึงคุณภาพที่คุณต้องการ เราเป็นกำลังใจให้นะคะ มาถึงเรื่องของทักษะกันค่ะ เนื้อหาตรงส่วนนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังทั่วไป เป็นข้อมูลประกอบการฟังเวลาที่พยากรณ์นะคะ คุณจะได้ทราบว่าเวลาที่ตีความ คนลัคนาราศีเดียวกัน เรื่องราวมันจะมีความหนักเบาในแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ นอกเหนือจากพื้นดวงกำเนิดแล้วนะคะ ในที่นี้เรื่องของวิชาทักษะก็มีความสำคัญ ก่อนอื่นเรามารู้จักทักษะเบื้องต้นกันก่อน ทักษะมีสองส่วน ทักษะกำเนิดกับทักษะจร กำเนิดก็หมายถึงสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ทักษะจร จรก็หมายถึงชั่วคราว จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะ ทักษะจรจะเปลี่ยนทุกวันเกิดนะคะ ฉะนั้นเมื่อถึงวันเกิดของพวกเราแต่ละคนค่ะ ก็จะเหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบ ดาวที่เคยให้โทษก็อาจจะกลับมาให้คุณ ดาวที่เคยให้คุณก็อาจจะกลับมาให้โทษก็ได้ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้คุณเห็นภาพค่ะ และที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ คือตารางทักษะที่สืบทอดกันมาค่ะ ตำแหน่งการวางตัวเลขจะใช้เลขไทยแทนวันเกิดของแต่ละวันนะคะ โดยที่จะมีคำกำกับคุณภาพของดาวเรียงตามนี้ บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี หรือว่ากาลกินีค่ะ แล้วก็จะใช้เลข1นะคะ แทนวันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 7 วันเสาร์ 5 วันพฤหัส และ 6 วันศุกร์ค่ะ ตัวเลข 8 ตัวนี้จะวางตำแหน่งตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือกฎตายตัว ตัวอย่างการวางตำแหน่งต่างๆนี้คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ บริวารเราจึงเอาวางไว้ที่เลข1นะคะแทนวันอาทิตย์ แล้วก็จะเอาอายุเดชสีเรียงตามเข็มนาฬิกาไปจนครบค่ะ สำหรับผู้ฟังทั่วไปนะคะคุณรู้แค่ว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีหรือว่ากาลีก็พอ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดาวที่เป็นสีของคุณก็คือดาวพุธส่วนดาวที่เป็นกาลีหรือว่ากาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ และอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะยกตัวอย่างก็คือคนที่เกิดวันพุธค่ะเพราะว่าจะมีชุดข้อมูลความเชื่ออยู่2แบบคนที่เกิดพุธกลางวันกับคนที่เกิดพุธกลางคืนในช่องของ S Sister นี้นะคะเราจะใช้แค่ดาวพุธเท่านั้นค่ะไม่ว่าคุณจะเกิดกลางวันหรือว่ากลางคืนก็ตาม เวลาวางตำแหน่งหาทักษะนะคะเราจึงเอาคำว่าบริวารวางไว้ที่หน้าเลข4หรือว่าตัวแทนของดาวพุธนั่นเอง เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงกาลีเช่นกันค่ะ เราจะทราบนะคะว่าดาวราหูของคุณเป็นสีดาวอังคารเป็นกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันพุธ และต่อไปนะคะก็คือเรื่องของเวลาทางโหราศาสตร์ค่ะ เราจะใช้6นาฬิกาหรือว่า6โมงเช้านะคะเป็นเวลาขึ้นวันใหม่ของแต่ละวันนั่นเอง ตามตัวอย่างนี้นะคะเขาเกิดวันพฤหัสก็จริงค่ะแต่ว่าเวลาของเขานะคะเกิดไม่ถึง6นาฬิกาก็ถือว่าดาววันเกิดคือดาวพุธนะคะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นค่ะที่นักพยากรณ์ใช้ในการดูคุณภาพของดาวแต่ละดวง คุณลองเอาข้อมูลของคุณนะคะดูว่าเกิดวันไหนจันทร์อังคารหรือว่าพุธเกิดก่อนหรือว่าหลัง6โมงเช้าแล้วก็เอามาเทียบข้อมูลกับตารางนี้ดูค่ะ หาเวลาเกิดหาวันเกิดได้แล้วนะคะก็เอามาดูว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีก็คือดาวที่ให้คุณกับดาวที่มีจุดเสียอยู่ในพื้นดวงค่ะ ถามว่ามีประโยชน์อย่างไรนักพยากรณ์เขาจะใช้ตารางทักษะนี้นะคะประกอบการตีความพื้นดวงค่ะแล้วก็เอาไปปรับใช้กับวิชาอื่นๆอีกหลายศาสตร์ได้ค่ะนอกเหนือจากวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วนะคะก็มีวิชาสัตเลขหรือแม้แต่กฎการตั้งชื่อค่ะพยัญชนะตัวไหนสระตัวไหนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับคนคนนั้นก็จะใช้วิชาทักษะเหมือนกัน ใครนะคะที่อยากจะทราบความหมายอื่นๆของบริวารอายุเดชมุลอุสาหะหรือว่ามนตรีสามารถหาศึกษาเพิ่มเติมได้อย่างกว้างขวางค่ะเปิด Google นะคะพิมพ์คำว่าตารางทักษะได้เลย มาถึงเรื่องของทักษะจรกันบ้างนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าทักษะจรจะเปลี่ยนทุกๆวันเกิดตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้คือคนที่เกิดวันพุธ ด้านซ้ายคือการวางตำแหน่งหาทักษะกำเนิดที่คุณทราบแล้ว ราหูเป็นสีก็หมายถึงคุณความดีต่างๆค่ะความอุดมสมบูรณ์ในลักษณะรูปแบบของราหูนะคะก็คือการมีไหวพริบเฉลียวฉลาดแบบราหูการรู้เท่าทันคน แล้วก็มีดาวอังคารนะคะเป็นกาลีหรือว่ากาลกินีนั่นก็หมายถึงความติดขัดสิ่งชั่วร้ายหรือว่าการให้โทษลักษณะในรูปแบบของดาวอังคารค่ะก็คือจะมีความใจร้อนหุนหันพลันแล่น ลักษณะการตีความเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ และทักษาจรก็จะมีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวอย่างทางด้านขวามือค่ะ คือคนที่เกิดวันพุธอายุ 20 ปี คุณจะเห็นนะคะว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่ง เอาบริวารย้ายลงมาที่ดาวเสาร์แทน ทำให้ตำแหน่งของอายุเดชสี ขยับตามไปด้วยค่ะ วิธีการหานะคะว่าคนที่อายุ 20 เกิดวันพุธทำไมเอาบริวารมาวางไว้ที่ดาวเสาร์เราจะยังไม่ได้สอนในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เราให้คุณเห็นภาพก่อนค่ะ ว่าเวลาที่อายุของเราเปลี่ยน คุณภาพของดาวแต่ละดวงก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย จากดาวพุธนะคะที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ พออายุ 20 ปีทักษาจรของดาวมาตกเป็นกาลกินี ดาวประจำตัวเสียหมายถึงอะไรคะ อารมณ์แปรปรวนค่ะ ความผิดพลาดหลาย ๆ อย่างนะคะ จะมาจากเจ้าตัวเป็นหลักเลย คิดผิดเลือกผิด แล้วก็อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ที่ดาวพุธได้มาตรฐานถึง 3 อย่าง อย่างที่คุณฟังการพยากรณ์ไปแล้ว ความเป็นกาลกินีนี่แหละค่ะ ย่อมที่จะไม่ได้รับอานิสงส์ได้อย่างเต็มที่ด้วยมีผลนะคะ จากราหูก็เช่นกันเคยเป็นสี ตอนนี้ก็เป็นดาวศุกร์ค่ะ ที่กลับมาให้อานิสงส์ในด้านที่ดีกับคุณแทน และถ้าคุณเคยมีคำถามในใจนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ดาวกาลกินีมันจะย้ายออกไปสักที คุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้ย้ายออกไปจากชีวิตของพวกเราเลย มันแค่ย้ายดาวเฉยๆเองค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าพอหมดปัญหาเรื่องนึงมันก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นๆเข้ามาแทนที่เสมอ และนี่คือคำตอบค่ะ เพราะว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้คุณอาจจะทุกข์เรื่องของในบ้าน ต่อไปคุณอาจจะปวดหัวเรื่องของอาชีพการงานก็ได้ ฉะนั้นที่ถูกต้องนะคะ เราควรจะไปโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ มองปัญหาความทุกข์ให้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตซะ แล้วก็ไปโฟกัสกับการที่จะอยู่ร่วมกัน หรือว่าการเอาชนะอุปสรรคนั้นแทน เช่นว่าตอนนี้คุณกดดันในเรื่องของอาชีพการงาน เราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงาน เลือกหัวหน้าเจ้านายได้ค่ะ การหนีก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไป หนีเสือปะจระเข้ก็เยอะแยะไปนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการหาวิธีปรับตัวอย่างฉลาดที่จะอยู่ตรงนั้นให้ได้ค่ะ คนที่เขาเคยตกงานเขาจะทราบดีนะคะว่า การมีงานทำที่น่าเบื่อ ดีกว่าน่าเบื่อที่ไม่มีงานทำ หรือว่าถ้าตอนนี้ยังเก่งไม่พอนะคะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะ จากที่ตอนนี้เป็นผู้ถูกเลือก วันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นผู้เลือกได้บ้าง คุณทุกเรื่องอะไรไปโฟกัสหาทางรับมือกับมันให้ดีค่ะ มากกว่าที่จะไปยอมรับให้เป็นไปตามโชคชะตา ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของดาว ว่าดาวดวงไหนให้คุณหรือว่าให้โทษนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปพิเศษนะคะ เกี่ยวกับการหาทักษะจรของดาวให้แต่ละคนเลยค่ะ แต่ยังไม่ใช่คลิปนี้นะคะ คอยติดตามช่วงท้ายของแต่ละคลิปให้ดีค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คิดเห็นอย่างไรกับเกร็ดความรู้เรื่องของโหราศาสตร์ที่นำมาฝากกัน สามารถเสนอแนะพูดคุยกันได้นะคะ อะไรที่เป็นการติเพื่อก่ออย่างสุภาพ เรายินดีน้อมรับเสมอค่ะ แล้วไว้มีโอกาสจะมี EP 2 ตามมาแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ